เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ไม่ต้องไปเอาเรื่องเอาราวใครเขาหรอก เรื่องราวมันจะได้ไม่ต้องย้อนมาหาเรา เวรกรรมทั้งหลายมันก็จะจบสิ้นไป ส่วนผู้อื่นเขาจะจองเวรก็เรื่องของเขา เราห้ามใจใครไม่ได้ แต่เราควรที่จะห้ามใจเราได้ ไม่ให้ไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนอีกต่อไป อยู่อย่างสงบเย็นดีกว่า อยู่กับความเดือดร้อนทรมานใจ ผู้มีปัญญามักอยู่กับความเบาใจ สบายใจ ผู้ไร้ปัญญาก็มักนำตัวเองไปสู่ความหนักใจทุกข์ใจ มีเมตตากับผู้อื่น ให้อภัย มีน้ำใจอันดีงาม ไม่คิดเบียดเบียนประทุษร้ายใคร แม้ใครที่คิดพูดทำไม่ดีกับเรา เราก็ให้อภัย ใจเราจะเป็นสุข คนที่พยายามปฏิบัติจริงจังต่อเนื่องไปเรื่อย จึงพบกับธรรม